สวัสดีครับ ผมชื่อ ใจปืนหลีนะครับ จากช่อง JCPL ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจายอินฟูนะครับ มาจากช่องใจปิวนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำสินค้าที่ประเทศพม่า
วันนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบกันว่าสินค้าตัวเดียวกันนั้น ระหว่างที่มีขายในประเทศไทยกับที่มีขายในประเทศพม่ามันราคามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือเป็นโค้กนะครับโค้กอันนี้เป็นโค้กเลยรสชาติ original นะครับ ก็ เรียกว่าอะไรปริมาณสุทธิมันอยู่ที่325มิลลิลิตรนะครับไอตัวนี้จะราคา 15 บาทไทยนะครับ
มีอยู่สินค้า 5 อย่างนะครับผม สินค้าอันดับแรกก็คือโคคาโคล่ารสชาติ original นะครับผม ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 325มิลลิลิตร ราคาที่พม่าอยู่ที่ 1,500 จาร์ดครับผม
ครับผมส่วนตัวที่สองนั้นก็ เป็นเครื่องดื่มที่เป็นคู่แข่งกับ โค้กนะครับก็คือเป๊ปซี่นะครับอันนี้ก็ขนาด325มิลลิลิตรครับราคา15 บาทเท่ากันนะครับ
สินค้าถัดมาก็คือสไปร์ครับผม ราคาอยู่ที่ 1,500 จาร์ดความ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 325 มิลลิลิตรนะครับผม
ครับผม ส่วนอันนี้ M150 เครื่องดื่มชูกำลังที่ใครๆก็รู้จักกันนะครับก็ ความจุอยู่ที่150มิลลิลิตรนะครับอันนี้ก็12 บาทจากเมื่อก่อน10 บาทก็ขึ้นราคามาเป็น12 บาทนะครับ
เครื่องดื่มถัดมาก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม M150 ปริมาณสุทธิอยู่ที่150มิลลิลิตรนะครับผมราคาอยู่ที่ 1,000 จาร์ดครับผม
ครับทีนี้เรามาดูเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับอันนั้นก็คือนม Dutch Mill 4 in 1 นะครับ ถ้าเป็นกล่องนี้จะอยู่ที่10 บาทนะครับจะอยู่ที่10 บาทนะครับ
เครื่องดื่มถัดมาก็คือนมนะครับดีต่อสุขภาพนะครับ Dutch Mill 4 in 1 น้ำหนัก ปริมาณสุทธินะครับอยู่ที่180มิลลิลิตรนะครับผมราคาอยู่ที่ 1,000 จาร์ดเช่นกันครับผม
แล้วเรามาดูที่อาหารที่ยอดฮิตสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานะครับก็คือมาม่านั่นเองนะครับมาม่านี้ตัวนี้จากความจุอยู่ที่55มิลลิกรัม55มิลลิกรัมนะครับก็คือ55กรัม55กรัมนะครับ
แล้วก็สินค้ายอดฮิตสำหรับมนุษย์เงินเดือนก็คือมาม่านะครับผมสินค้าสุดท้ายมาม่าครับผม น้ำปริมาณสุทธิอยู่ที่55กรัมครับผม สินค้าตัวนี้ราคาที่พม่าอยู่ที่700จาร์ดครับผม สินค้าที่5อย่างที่พูดมาคือซื้อที่พม่าหมดเลยนะครับผมราคาอยู่ที่ 1,500 แล้วก็ 1,000 จาร์ดแล้วก็700 จาร์ดนะครับผม
ก็คือ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินนั้นล่าสุดผมดูจากอัตราการแลกเปลี่ยนทั่วโลกนะครับก็คือ1บาทไทยจะไปได้53 จัดของพม่านะครับ
อัตราการแลกเปลี่ยนวันนี้อยู่ที่79 ถึง 80 ต่อ 1 บาทครับผม จะ1 บาทนี้1 บาทไทยครับได้80 จาร์ดพม่าครับประมาณนั้นครับผม สวัสดีครับ
คลิปนี้นั้นผมไม่ได้แต่ต้องการเปรียบเทียบว่าสินค้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันแพงกว่าอีกฝั่งนะครับ ก็คือในรายละเอียดของ การค้าขายนั้นมันก็มีภาษีนำเข้าอยู่แล้วใช่ครับสินค้าส่วนใหญ่ก็ผลิตในไทยเพราะฉะนั้นนำเข้าฝั่งนู้นก็ราคาต้องแพงกว่า ที่ขายในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะ ให้เห็นก็คือว่า ค่าครองชีพของฝั่งนู้นเนี่ยมันแพงแต่ค่าแรงถูกผมสอบถามเพื่อนผมบอกว่า ค่าแรงเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยได้แค่ 200,000 จัดนะครับก็ประมาณสัก 3,000 กว่า 3,000 กว่าเพราะฉะนั้นมันก็ อยากให้เราลองกลับมามองว่า ในขณะที่ค่าครองชีพฝั่งนู้นสูงขึ้นเนี่ยค่าแรงกลับอยู่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นคนละฉานหนีเข้ามาไทยเข้ามาทำงานในไทยนะครับอันนี้เป็นคำตอบได้ดีนะครับเพราะว่ามันคนเราต้องอยากมีชีวิตที่ดีกว่าอยากมีอนาคตที่ดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามช่องของน้องเขาด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ